3
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ บ่ายวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ท่านผู้ชม
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่หก
อยู่บ้านเจลอตเตอรี่นะผม มาลุ้นรางวัลนำกัน นะครับ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ท่านผู้ชม
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล ให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
นะครับอยู่กับแม่หมู
เมื่อท่านประธานกรรมการเห็น
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าคละกันดีแล้ว
เจลอตเตอรี่ยังทันได้มาท่านผู้ชม
จะกดสัญลักษณ์เพื่อให้กรรมการออก
เจไปคุ้มเข่าอยู่ค่ะ
กำลังมานะครับ
รางวัล ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำ
ฝนตกพี่น้องฝนตก รางวัลเลขหน้า
ลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบ
3 ตัวท่านผู้ชม
เรามาลุ้นน้ำกันค่ะบัดนี้
แสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
รางวัลเลขหน้าท่านผู้ชม ลุ้นไปน้ำกันท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
602
602
602
602ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
602 มามาเจมาพอดีเลยมาเจ
เลขที่ออก602ต่อไปนะคะ
602
ออกแล้ววะ
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ออกแล้วเลขหน้า 602ค่ะ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออก
เจเพิ่งมา
ครั้ง
รางวัล
ท่านผู้ชม
ที่หนึ่ง
หลักใดนะคะออกรางวัลเลขหน้า
เพิ่งมาค่ะฝน
604
สามตัวครั้งที่
ตก โอ้ย
โอ้ย
ไปคุ้มข่าวป่ะเจ
สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ
หัวฟูเหมือนสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
เจลอตเตอรี่
ะ
หัวฟู
ท่านผู้ชม
ฝนตก
มา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
พี่มาพี่ย้ำพี่ นั่นละเจ้ลุ้นน้ำกัน มีบ่ละเจ้
ฝนตกท่านผู้ชมแต่ตกไม่แห้งนะครับ ตกปล่อยๆ เจแล้วไปคุ้มเขาพึ่งมานะครับ
เบิ่งดีๆได้เจ้เด้อ
ของเพิ่นของเพิ่น
เออ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
บอกเจเบิ่งดีๆท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ย้ำมาพี่เจ
เดี๋ยวเจจะให้เกอ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
หัวฟูดให้เจ
หัวฟูฝนตก
ฝนตกเจ
เออเปียกดึงผ้า
ดึงผ้าคุ้ม
คุ้มเข่าค่ะ
ผ้าใบคุ้มเขา
ผ้าใบ
พี่น้องเจแล้วเกี่ยวเข่ามื
ก่อน
อก่อนนะครับเล่าก็ตากเขาอยู่พุ่นละพี่น้องนะครับบัดฝนตกฝนปล่อย
ค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก 2 4 2
4 2 2 4
รางวัลเลขหน้า
2 4 2 ฟังอีกครั้งนะคะ
3ตัวครั้งที่ 2
รางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่
242
มาเจ๊
2เลขที่ออก
อย่าห้องเด้อ
2 4 2รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
ย้ำมาพี่เจ้ ย้ำมาย้ำมาเออ
อืม
กึกกึกกึก
เออเข้ามา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่3ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 1พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่ 1
พี่น้องดูรางวัล รางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่1
ของเพิ่น
ก็ได้ โอ้ย หล่นหล่นหล่น
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก3 8 9
8 9
3
3
3 8
8
8
9
9
9 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก 3 8 9ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย
3 8 9 บ่มี
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2ท่านผู้ชม
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4หลักที่5หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่
รางวัลพี่น้อง
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
239
239เอามา293
อ้า
อ้าวพี่น้อง
วเอาอีกแล้ว
แล้ว293
239
มัน239บ่
แมน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
โอ้ยเอา
เอาพี่น้อง
หลักที่ 3และหลักที่
เอาอีกแล้ว
293 อันมัน 239
วันพวกนึงมันเจลอตเตอรี่ บาทมันนี่เบาเท่า
6 ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม นับรุ่นมาลุ้นรางวัลเลขท้าย2ตัว สาธุสุขใส่อยู่ใส่เด้อปูเด้อ 2ตัวตรงๆ
ท่านผู้ชมเด็กของแล้ว
งวดวันที่16พฤศจิกายน2568สาธุ เอาพี่น้อง นาทีระทึกมาแล้ว
มีแต่ยิ้มเลยไม่ได้ยิ้มเลย
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16พฤศจิกายน2568เลขที่ออก
37
37พี่น้อง
3
อุ้ยเจบังเศร้าผู้ใดเอา 37
7 3 7ฝ่ายครั้ง
37
เอ้ย
นะคะ
โอ้พี่น้อง 37
รางวัลเลขท้าย 2 ตัวงวดวันที่16
37 บังเศร้าเหลือของ
โอ
พฤศจิกายน
เจน่ะไผ้เอา
37
โอ้
2568 เลขที่
โอ้พี่น้อง
37
ออก3 7ต่อไป
ท่านผู้ชม
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
มาลุ้น รางวัล นำกัน สาธุเด้อปูเด้
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
อ สุขใส่อยู่ใส่ 3โตตรงๆเด้อปูเด้อ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16พฤศจิกายน 2568เลขที่ออก458
สาธุ
145 458
145
145
อีหยัง
145 ฝ่ายครั้งนะคะ
อิหยัง
โอ้พี่น้อง
รางวัลที่ 1งวดวันที่16 พฤศจิกายน
145
145
อุ้ยเจงง
2568 เลขที่ออก
อุ้ยงงเลย
มันก็ไม่ให้
โอ
458 145โดยที่
้
ออกแปลก
รางวัลที่ 1 ค่ะ
โอ้ยออกแปลกๆเนาะ
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลนะคะ
145ท่านผู้ชม
เลขที่ถูกรางวัลคือ
145 โอ้
โอ
458
คือเป็นจังซั่นละเจ
้
144 458 144และ
ฝันว่าหา หนึ่ง
เนาะไปออกอันนี้
458 146
โอ้พี่น้อง
แต่เฮารวย
458 146
145
โอ้ยเนาะ 45 ค่ะผู้ชม
สำหรับ
คือว่าจังซั่น
45
ของสลากกินแบ่ง
เอาพี่น้อง
ตัวเลขสามหลักนะคะ
นะครับ เลขท้ายสองตัว 37
รางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัว
นะครับ เลขท้ายสามตัวพี่น้องของบ่าวเฒ่า 293 โอ้ย เสียดายนะครับ เลขท้ายลอตเตอรี่ไหม เลขท้ายสามตัว 239 ของบ่าวเฒ่า 293 ท่านผู้ชม ของบ่าวเฒ่าเป็น 293 อ่อนอีกแล้วพี่น้อง
อ่อน อ่อน
อ่อนอีกแล้ว
ฝันคักว่าหนอน
หนอนเจาะเท้า
หนอนเจาะเท้า หาหนึ่ง หนึ่งไปอยู่ข้างหน้า
แม่น
โอ้ยเนาะ
มีดังต่อไปนี้นะคะ รางวัลสามตรงนะคะ จำนวน
โอ้ เสียดายเนาะค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ ก็เข้าหลายสำนักอยู่พี่น้อง โอ้ หามาอยู่ของเจ มีมาแต่หามา
ของอัน แม่น โอ้ เจราชบุรีกับมาตาหา
เจราชบุรีเพิ่นก็เน้นหาเนาะ
แม่หา แม่นค่ะ
หามาของแม่หมู โอ้ เลขธูป 38
แม่น แม่น แม่น
แต่ว่าเขาเลขฝันอยู่ เขาตัวรอง เขา 73 37
แม่หมูฝันท่านผู้ชม
ที่เห็นอยู่หัวงู ที่หัวงูอยู่ ว่านึกว่าแม่นอัน
753 มันบ่
753
ที่ตัดให้กับ ค่ะ 75 73
แม่นค่ะ
53 พี่น้อง
ค่ะ มาตัวรอง
ความฝันแม่หมูที่ลงให้ FC น่ะ ที่ย้ำ
ค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมมื้อเช้านี่
จ้ะ
นะครับ
อ๋อ
โอ้ 37 37 73 พอเมืองลาวกับแม่นอยู่เด้
แม่น แม่น
จ้ะ เพิ่นฝันว่างูมีเขา
เพิ่นฝันว่างูมีเขาสามเขาเพิ่นว่า
มีเขาสามเขา
เออ งูสองตัว จ้ะ มางูสองตัว
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก 72
เออ ไปหาเพิ่น 73 เพิ่นย้ำ เพิ่นว่ามัก 72 73 เพิ่นก็ย้ำให้ว่า
ค่ะ
72 73 ให้ลงให้ FC 73 อ้าว พี่น้องนะครับ
เหลียวเบิ่งหน้า
โอ้ บ่มีแฮงเด้ท่านผู้ชม บ่มีแฮง
บ่มีแฮงดอก
บ่มีแฮง เจ๊ก็นิ่งพอนิ่ง
นิ่ง
บ่าวเฒ่าก็นึกว่า
โอ้
เลขท้ายบ่แม่นพี่น้อง ของบ่าวเฒ่า 293 เลขท้ายสามตัวมัน 239 นะครับ โอ้ นั่งเงียบนั่งนิ่งได้ท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจังจะพาไปสรุปไปเบิ่งนำกันนะครับ สำนักใดแน่นะครับ ที่เพิ่นให้เข้าก็มีเข้า น่าจะเข้าหลายอยู่ท่านผู้ชม โอ้ เสียดาย เสียดาย เลข 45 นี่ก็ โอ้ มาจนได้เนาะ
มาจนได้ แม่น ออกยากเด้บ่าวเฒ่า
ท่านผู้ชม โอ้ ถ้าเป็น 1551 ก็ยังได้อยู่ ฝันคัก
เนาะ
ฝันคัก เอานะครับ จังไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง อ่อนแรงหมดแรง
อ่อนแรง
นะครับผม เอานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวมัน
พ้อกันคลิปหน้านะครับผม